สวัสดีครับ ช่องผมรุ่งแสง time line ช่องผมจะแบ่งปันความรู้ด้านโหราศาสตร์ 3 ด้านด้วยกัน 1. โหราศาสตร์ไทย 2. โหราศาสตร์วิชาลายมือ 3. โหราศาสตร์ดวงจีนบวกฮวงจุ้ย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคล คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาโดยใช้โหราศาสตร์ไทย เป็นเครื่องมือ ในการพยากรณ์ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และจะได้ไม่พลาดศาสตร์อีก2ด้านนะครับ ซึ่งศาสตร์ด้านฮวงจุ้ยกำลังอยู่ระหว่างการตัดต่อและจัดทำถ้าพร้อมแล้วไปติดตามกันเลยครับ
สวัสดีครับท่านที่มีลัคนาอยู่ในราศีสิงห์คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์เหตุการณ์ภายในเดือนมิถุนายนพุทธศักราช 2567 บางเหตุการณ์อาจคาบเกี่ยวกัน 1-2 เดือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลช่วยกดติดตามกดไลค์คอมเมนต์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ลัคนาคือดาวอาทิตย์ดาวแห่งอำนาจบารมีการตัดสินใจต่างๆผู้นำราชการซึ่งจรได้ตำแหน่งถึงอุจจาภิมุข ซึ่งตำแหน่งอุจจาภิมุขนั้นเป็นรองจาก ตำแหน่งมหาอุดเพียงแค่ นิดเดียวในเรือนของภาระหรือหน้าที่การงาน ฉะนั้นในช่วงนี้ท่านจะฉายแสงและโดดเด่นตามความหมายที่กล่าวมาข้างต้นเลยนะครับ แต่ในเรื่องบางเรื่องอาจใจร้อนจนเกินไปนะครับและต้องควบคุมลำดับความสำคัญเอาไว้ เหตุเพราะมีดาวมฤตยูมาร่วมจรอยู่ด้วยซึ่งอาจทำให้เสียสมาธิได้นะครับ หาจุดโฟกัสให้เจอแล้วทำตามทีละขั้นตอนแล้วทุกอย่างจะดูลงตัว และชัดเจนโดยเฉพาะเรื่องภารกิจหรือหน้าที่การงานนะครับ เรื่องการเงินคือดาวพุธที่จรเข้าสู่เรือนการงาน จนถึงวันที่ 10 มิถุนายน และดาวพุธก็ยังเป็นดาวแห่งโชคลาภความสำเร็จอีกด้วยดังนั้นเรื่องทั้งสอง จะเกี่ยวโยงกันในเมื่อดาวพุธเดินเข้าสู่เรือนการงานซึ่งเป็นเรือนแห่งการลงมือทำหรือภาคปฏิบัติฉะนั้นถ้าท่านทำมากก็จะได้มากทำน้อยก็จะได้น้อยนั่นเองอาจจะดูยุ่งๆและวุ่นวายหน่อยแต่คุ้มค่านะครับ ทั้งงานหลวงงานราชงานประจำหรืองานส่วนตัวจ็อบเล็กจ็อบใหญ่ รับมาให้หมดเลยครับเพราะนั่นหมายถึงรายได้ที่จะไหลเข้ามาได้หลายทิศทาง รายได้หรือโชคลาภหรือความสำเร็จที่คาดหวังก็จะได้อย่างสมใจหวังครับ แต่ควรวางแผนวางระบบเอาไว้ให้ดีๆครับ และศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนลงมือทำนั่นเอง เรื่องการงานคือดาวศุกร์ที่จรได้แข็งแรงดี อีกทั้งยังมีดาวอีกหลายดวงมากองรวมกันอีก ดังนั้นในด้านการงานหรือภารกิจ ที่จะต้องทำ นั้นก็มีมากมายหลายด้านในความคิด ที่จะต้องจัดการให้เสร็จทันเวลา งานหรือภาระ อาจจะดูมากมายหลายหน้าที่หลายด้าน ตามทั่วๆไปที่เขาเรียกกันว่างานเข้า ดังนั้นควรจัดการวางระบบวางแผนเอาไว้ได้เลยครับ ว่าอะไรควรทำก่อนทำหลังดี ซึ่งนั่นหมายความว่าทางงานหรือภารกิจลุล่วงนั่นก็แปลว่าท่านจะมีรายรับเข้ามาหลายทางนั่นเองสู้ๆต่อไปครับ แต่ทุกสิ่งก็ยังแฝงไว้ด้วยรายจ่าย ซึ่งควรจ่ายในสิ่งที่จำเป็น สิ่งไหนไม่จำเป็นก็ให้ชะลอไว้ก่อนนั่นเอง เรื่องความรักในคนโสดยังดูเครียดๆอยู่นั่นเอง มีบางคนต้องใช้เวลา ส่วนคนที่มีคู่ ก็ยังคงต้องวิตกกังวลอยู่บ้าง หรือคู่ไม่ค่อยมีเวลาให้อันเนื่องมาจากภารกิจบางอย่าง หรืออาจได้เดินทางเพื่อภารกิจหน้าที่การงาน
ด้านไหนที่เป็นด้านที่ดีๆก็ให้เสริมแข็งแรงขึ้น ด้านไหนที่ควรระวังก็ให้ตั้งรับปรับแก้ แล้วไทม์ไลน์ของท่านจะเปลี่ยนไป คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ